เฮ้ย
ตอนที่ดูฮายาเตะทุกครั้งน่ะ เปิดไฟให้สว่างแล้วก็นั่งให้ห่างๆทีวีนะครับ
รู้ไหม
หืม
ฉัน ซันเซนอิงนากิ อายุ 13 ราศีธนู กรุ๊ป AB หินวันเกิดคือ turquoise แย่แล้วแย่แล้วมาเรีย พ่อบ้านคนสำคัญของฉัน ถูกพวกวายร้ายเอาตัวไปแล้วอ่ะ เฮ้ย ดีละ ถ้างั้นตอนแปลงร่างเป็นแมสเดอะมันนี่และเอากระเป๋าใส่เงิน 150 ล้านเยน ฟาดพวกวายร้ายให้หงายหลังเลย นักรบแห่งความรักความกล้าเงินตราและอำนาจ และก็มิตรภาพกับความภาคเพียรและชัยชนะอย่างฉัน แมสเดอะมันนี่ จะเป็นตัวแทนแห่งเงินตราพิพากษาแกเอง
กว่าจะใช้หนี้สินทั้งหมดได้ก็ประมาณ 40 ปีนะคะ
ก็หน่วยมันเยอะซะขนาดนี้นี่ครับ ถ้าจะใช้หนี้แบบไม่หักดิบก็คงเป็นแบบนี้แหละครับ
ไร้ดอกเบี้ยไม่ต้องค้ำประกัน แถมจ่ายก่อน 150 ล้านเยนแบบนี้ไม่มีที่ไหนอนุมัติแน่ นายไม่มีสิทธิ์มาบ่นหรอก ต้องขอบคุณซะด้วยซ้ำไปอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมรู้สึกขอบคุณจริงๆอะ
ยิ้มได้ไม่เต็มหน้าเลยนี่คะ
เงินที่ตนกู้ยืมมานั้นมันช่างมหาศาล จนทำให้ฮายาเตะสั่นสะท้านอีกครา จะถึงใบไม้ผลินั้นยังอีกไกล พ่อบ้านพวกเขาคือผู้รับใช้ พ่อบ้านพวกเขาคือผู้อุทิศตน พ่อบ้านพวกเขาคือผู้พิทักษ์ ซึ่งดูแลการใช้ชีวิตของผู้เป็นนาย ถูกแล้ว นี่คือสุดยอดเรื่องราวบูล้างผลาญของเด็กหนุ่ม ที่เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อสาวน้อยผู้หนึ่งนั่นเอง
จะใบไม้ผลิเนี่ยยังอีกไกลฮะ
ฮายาเตะพ่อบ้านประจันบาน
運命に負けてしゃがみ込むなんてつまんないよ、それじゃかっこ悪いよ。嘘から出た誠、後悔はきっと身勝手と錆絶対なんてバナる大きな波紋に飲み込まれてく体まみに任せれば勘違いの夢的外れの期待強く思えばいつかつかめるさ。大地蹴り上げ走り出そう。気ままに舞う風のごとく
ตอนสัตว์ร้ายกับหุ่นยนต์และพ่อบ้านที่ประกาศรักบ้างไม่ประกาศรักบ้างจนก้องโลก เอ๊ะคฤหาสน์เนี่ยอยู่กันแค่3 คนเองเหรอครับ
เพราะบ้านหลังเนี้ยเล็กที่สุดในบรรดาบ้านทั้งหมดที่มีนะคนรับใช้เลยไม่จำเป็นเท่าไหร่อ่ะ
เอ๊ะเล็กแล้วเหรอครับเนี่ย แต่ว่าพอคนน้อยแบบนี้แล้วก็ยิ่งทำให้ผมประหม่านะครับเนี่ย
ยังไงล่ะ
แบบว่าผมก็เป็นผู้อาศัยในคฤหาสน์นี้ใช่ไหมล่ะครับถึงจะบอกว่ากว้างก็เถอะ แต่อยู่ใต้ชายคาเดียวกับเด็กผู้หญิงน่ารักเนี่ยก็
แต่บ้าอย่ามาพูดจาแบบนั้นนะถึงจะอยู่ใต้ชายคาเดียวกันแต่ว่าไม่ได้นอนอยู่ห้องเดียวกันสักหน่อยอ่ะ
แหมใจมันเต้นไม่เป็นสามจริงๆนะครับ
ใจเต้นงั้นเหรอไม่นะ
ก็แบบอยู่กับคนสวยอย่างคุณมาเรียด้วยแล้วเนี่ย
ฮะ ที่พูดนั่นหมายความว่ายังไงอ่ะ บอกไว้ก่อนนะถ้ายุ่งกับมาเรียแล้วก็แค่ตายมันยังน้อยไป
อ๋อเอ๋
ฉันจะใช้48ท่าสังหารผสานกับ52 submission แล้วฉันจะปั่นนายให้เป็นชิ้นๆด้วยท่ากงล้อนรกเลย
เอ๊ะ อะเออไปยุ่งเนี่ยหมายความว่ายังไงครับ ระหว่างที่ปีใหม่ใกล้เข้ามาชีวิตใหม่ของผมก็เปิดฉากขึ้นแบบนี้เอง
31 ธันวาคม
เฮ้ยสิ้นปีแล้วเหรอเนี่ย เป็นปีที่สวยสะบัดจริงๆนะปีเนี่ย บ้านที่จะกลับก็สะอาดขนาดโต๊ะสักตัวยังไม่เหลือเลยแถมไม่รู้สึกอยากจะตามหาพ่อแม่ที่ทิ้งเราไปซะด้วยอะ เพราะได้คุณหนูช่วยเหลือเอาไว้ เราเลยได้เป็นพ่อบ้านอยู่ที่คฤหาสน์ซันเซนอิงเนี่ย ก็จริงอยู่ที่หนี้สินมันเยอะเกินแต่ยังไงก็ต้องพยายามอย่าให้โดนไล่ออกละกัน แล้วคุณมาเรียอยากจะถามนะครับว่าจะให้ผมทำยังไงต่อไปดีเพราะนึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นงานแบบไหนอะ
นั่นสินะคะ ถ้าพูดเป็นนิยามก็สัตว์เลี้ยงของนากิมั้งคะ
อ๋อ สัตว์เลี้ยงเหรอครับ
หยอกเล่นนิดหน่อยเองค่ะ
เหรอครับ
คิดว่าน่าจะพอเข้าใจรูปแบบของงานทีละเล็กทีละน้อยแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นน่ะช่วยไปปลุกนากิหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อครับ เอ๊ะห้องเรียนและห้องเปียโนห้องเรียนหนังสือห้องอ่านหนังสือห้องเก็บเสื้อผ้าห้องเพสเตห้องดีแคสห้อง64จะแบ่งเป็นเพื่ออะไรล่ะเนี่ยโอ้ ห้องเนี้ยเหรอ อรุณสวัสดิ์ครับคุณหนู เช้าแล้วนะครับถ้าไม่รีบตื่นแล้วก็เดี๋ยวอาหารเช้าจะเย็นชืดหมดนะครับ ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ฮายาเตะแบบนี้มันบ้าชัดๆใครโตแง่แง่ที่สร้าง figure ขนาด1 ต่อ 1แบบนี้ขึ้นมา ไม่สินี่ไงนี่ไงแง่ที่สร้างไอ้ ไม่ก็เพลย์5เครื่องนี้นะ แม้วิธีการของนี่มันระดับโลกสมยี่ห้อเลยแฮะ
อ้าวฮายาเตะ
อ๋อ
เอ้ยอุตส่าห์มาปลุกเลยเนี่ยขอบคุณนะว่าแต่ทำไมถึงยืนอึ้งแบบนั้นล่ะ
เปล่าครับ ข้างหลังนะ
อะไรกันถึงว่าสิทำไมร้อนๆมานอนด้วยหรอกเหรอทามะ
ทามะเหรอตูเป้งแบบนั้นเนี่ยยังเห็นเป็นแม่อีกเหรอ
อ้าวตื่นได้แล้วทามะถ้าไม่รีบตื่นเดี๋ยวไม่ได้ทานข้าวเช้านะ
เอาแล้วกันเดี๋ยวทำท่าเหมือนจะเป็นอาหารเช้าเองซะแล้ว คุณหนูครับเดี๋ยวก่อนครับ
เฮ้ยตาบ้าฉันเพิ่งตื่นเมื่อกี้เองนะอย่าจ้องเขม็งแบบนั้นสิ
ไม่ใช่ครับสำหรับเพื่อนๆที่โตแล้วนะใช่แต่ไม่ใช่ตอนเนี้ย
<laughs> เจอทามะเข้าไปทำอะไรไม่ถูกเลยสิท่า
ฮะ
น่าสมเพชช่างน่าสมเพชเสียนี่อะไรอายาสกิฮายะโอ้
เฮ้ยนี่นายโผล่มาจากไหนกันนะฮะ
คนคนนี้ก็คือ
ฮะอ๋อจริงสิฮายาเตะยังไม่เคยเจอนี่นะ
เอ้ยชื่อของฉันคือคราวส์หัวหน้าพ่อบ้านของตระกูลซันเซนอิงนี่ไงเล่า
หัวหน้าพ่อบ้านเหรองั้นก็เป็นผู้บังคับบัญชาของผมอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวที่สำคัญกว่านั้นน่ะคุณหนูอันตรายนะครับ
ฮะอันตรายอะไรของนายอ่ะแค่แมวตัวเดียวเองนะพูดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่นั่นน่ะ
เสือไงจ๊ะเสือน่ะ
เดี๋ยวเหอะคนเขาอุตส่าห์ทนรอหาจังหวะยิงมุกแท้ๆเลย
ฮะ
ฟังหน้าเจ้าหนุ่มถ้าคุณหนูบอกว่าเป็นแมวมันก็ต้องเป็นแมวชื่อวิทยาศาสตร์ของทามะคือแมว white tiger ไงเล่า
อ้าวพ่นคำว่า tiger ออกมาต้องๆเลยนี่ครับสัตว์ร้ายที่ทั้งใหญ่ทั้งหน้าโหดแบบนี้เนี่ยมันต้องรีบจับเข้ากรงสิครับ
<laughs> เพราะคำพูดของเธอเมื่อกี้เนี่ยคงทำให้ทามะเคืองซะแล้วล่ะนะ
เอ๊ะ
บอกไว้ก่อนเลยนะว่าทามะน่ะเป็นแมวบ้าที่ไม่ยอมฟังใครนอกจากคุณหนูกับมาเรียคนที่ทำให้เจ้าบ้านี่อารมณ์เสียน่ะเป็นเหยื่อสังเวยมานักต่อนักและจะบอกให้
งั้นก็แปลว่ามันไม่เชื่อฟังหัวหน้าพ่อบ้านด้วยสิครับ
อ๋อ เออคงไม่ใช่อย่างนั้นสินะทามา
เหรอ
เดี๋ยวเธอทามะเลิกอาละวาดสักทีได้ไหม ให้ตายสิวุ่นวายกันแต่เช้าเลย
ขอบคุณมากครับคุณหนูเกือบถึงคาดซะแล้ว
ทามะถ้าแกเป็นแมวของตระกูลซันเซนอิงก็หัดแยกแยะซะบ้างสิถ้าจะเล่นน่ะ ไปเล่นข้างนอกไป
น้อยนะอย่าได้ใจให้มันมากนักนะเยอะเยอะ อย่าคิดนะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันสู้กับสัตว์ป่าดุร้ายนะถึงจะเห็นแบบเนี้ยตอนเด็กๆนะพ่อแม่ฉันอยากจะกินเนื้อก็เลยต้องดันด้นเข้าไปในซาฟารีปาร์คเพื่อชิงอาหารมาจากสิงโตเลยนะจะบอกให้
สมก็เป็นฮายาเตะของฉันเลยคงเป็นเพื่อนเล่นแบบพอฟัดพอเหวี่ยงกับทามะได้
เรื่องนั้นจะแน่แหละครับถึงตอนนี้มีพ่อบ้านฝึกหัดกี่รายแล้วครับที่พ่ายแพ้ธรรมะนะครับ
ฮายาเตะน่ะไม่แพ้ทามะหรอกนะ
งั้นถ้าเขาชนะธรรมะไม่ได้ก็ต้องให้กลับเพราะถือว่าขาดคุณสมบัตินะครับคุณหนู
ได้สิจะไล่ออกหรือยังไงก็เชิญเลย
เฮ้ยแบบเนี้ยถ้าชนะเสือไม่ได้เราก็ตกงานงั้นเหรอไอ้ที่ซาฟารีปาร์คนั่นเราแค่แขวนหลวงพ่อโกยแล้วก็แจวโลดแท้ๆ
ฮายาเตะ
โอ้
สู้เขานะ
ก็ช่างมันเถอะยังไงชีวิตนี้ก็น่าจะสิ้นตั้งแต่คริสต์มาสนั่นแล้ว เพื่อจะไม่ทรยศความคาดหวังขอสู้สุดใจสักตั้งเหอะ ลุยแล้วนะ
เฮ้ย
คุณหนูครับ
ฮะ
กระผมรู้สึกข้องใจมาตั้งแต่ครู่นี้แล้วนะครับ
นี่
ตำแหน่งที่พวกเขากำลังแลกอาวุธกันอยู่นั่น
ฮะ
เรียบร้อย ถ้าใส่คราเมนบานสะพรั่งแล้วก็คงจะดีแล้วนะ
เฮ้ยยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วเฟ้ยทามะว่ากันจริงๆคนที่ไหนมันจะไปชนะเสือได้เล่า
ฮะ ฮะ
ขอใส่โชกันหรือโปรเซสซีฟไหนก็ยังดีขอพี่ก็ได้อ่ะ
ทามะ ทำอะไรอยู่ไม่ทราบคะเธอเนี่ย
คุณมาเรีย
โธ่เอ้ยที่นี่เนี่ยฉันปลูกดอกไม้ต้นสำคัญเอาไว้นะคะ และบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่ามาเล่นในนี้ นี่ฝีมือเธอสินะ
คือว่า
หรือสองคนข้างบนที่พนันว่าถ้าฮายาเตะคุงชนะทามะไม่ได้ ถือว่าขาดคุณสมบัติจะต้องไล่ออกแล้วค่ะ พอทำแผลให้ฮายาเตะคุงเสร็จแล้วจะขึ้นไปหากรุณารอสักครู่ได้หรือเปล่าคะ
Yes.
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปตักเตือนสองคนนั่นให้หนักๆเลยล่ะ
ไม่หรอกครับเรื่องนั้นน่ะแต่ว่าทำไมถึงได้เลี้ยงเสือไว้ล่ะครับ
มีอะไรหลายอย่างนะคะเด็กคนนั้นไม่มีที่ให้อยู่นะคะ
ไม่สิแล้วถ้าเป็นสวนสัตว์ล่ะครับ
คือว่าที่จริงแล้วเป็นเรื่องน่าอายอยู่นะคะ
อ๋อ อ๋อ
มันคลาดกับพ่อแม่นากิก็เลยเก็บมาจากแอฟริกาแล้วทามะก็เลยถูกเลี้ยงเหมือนกับแมวอย่างที่เห็น กินเนื้อมัตสึสกะปลาก็โอโทโร่แถมนวดอาทิตย์ละ3 วันจนติดนิสัยเรื่องมากยิ่งกว่ามนุษย์ซะอีกอะเสียสัญชาตญาณจนเอาไปไว้ที่สวนสัตว์ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเจ้านี่น่ะไม่ทำร้ายนากิเด็ดขาดเลยถ้าเพื่อนากิแล้วคงสู้สุดชีวิตเลยล่ะ
อ๋อ
คงจะเข้าใจตรงจุดนั้นแล้วสินะคะ ว่าถ้าตัวเองไม่ได้เจอนากิแล้วจะเป็นยังไงน่ะ
ถ้าหากเราไม่เจอเธอแล้วก็ งั้นเหรอ แกเองก็เหมือนกับฉันสินะ
อย่าเอาฉันไปเหมารวมกับไอ้พวกมนุษย์พายชีวิตอย่างแกสิฟ้าเจ้าบ้า
ฮะ
พับผ่าสิหน้าตาเหม็นสาบคนจนชะมัดโดนยานสำรวจดาวอังคารลากไปตายซะเหอะเซ่อเอ้ย อะ แล้วเรื่องที่ฉันพูดได้น่ะอย่าไปปากโป้งบอกพวกคุณหนูซะล่ะนะ
งั้นเหรอ สัตว์เลี้ยงของคนมีตังค์เนี่ยพูดได้ด้วยแฮะ
ทามานั้นถูกเลี้ยงมาด้วยความรักจนในที่สุดก็สามารถเรียนรู้ภาษามนุษย์ได้แต่ความจริงนี้ไม่มีใครรู้นอกจากฮายาเตะ
อิโตะคอเนคุ
ถึงยังไงกระผมก็ไม่ยอมรับชายคนนี้เป็นพ่อบ้านหรอกครับ
เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ย
ไอ้ที่พ่นตลกไม่เข้าท่าออกมานะไอ้หนวดนี่ใช่ไหม
โอ้ย
หนวดนี้ใช่ไหมฮะคลาส
เจ็บหนวดกระผมโอ้หนวดที่กระผมภูมิใจโอ้โห
ฉันตัดสินใจแล้วนะว่าจะจ้างคนที่ช่วยชีวิตฉันแทนคำขอบคุณน่ะ
เคยสัญญาไว้ว่าจะให้กระผมหาคนมาแทนฮิเมงามิไม่ใช่เหรอครับที่สำคัญจะมาจ้างไอ้หนุ่มที่ไร้โง่เฮงเรื่องเงินแบบนี้มันจะไม่ดีนะครับ
มันก็จริงอยู่ถึงหน้าตาจะยาจกก็เถอะ แต่ก็ยังคอยเยียวยาคนอื่นนะ ฮายาเตะน่ะช่วยทำให้ผ่อนคลายรู้ไหม
ถ้าอยากผ่อนคลายขนาดนั้นก็ไปเลี้ยงแฮมสเตอร์ก็สิ้นเรื่องแล้วนี่ครับคุณหนู
เสียใจด้วยนะแฮมสเตอร์น่ะเห็นแล้วมันเฉยเกินต้องหน้าตายาจกแบบฮายาเตะนี่แหละถึงจะดีอ่ะ
เฮ้ยจ้างเจ้าหนุ่มที่ไร้วาสนาเรื่องเงินช่วยชีวิตแบบนี้ไว้มันจะซวยไม่เลิกนะสิครับคุณหนูครับ
คือว่าทั้งสองคนเขาไม่ตั้งใจนะคะ
ผมรู้ดีครับ
จะโดนลักพาตัวไปเหมือนเมื่อวันก่อนอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แบบนี้ทำไมแข็งแกร่งพอที่จะเอาชีวิตเข้าปกป้องเจ้านายได้ผมไม่จ้างเอาไว้หรอกครับ
ต่อให้แลกด้วยชีวิตก็ต้องปกป้องเจ้านาย
ความแข็งแกร่งเหรองั้นก็ไม่มีปัญหา
หอ
จะว่าไปแล้วฮายาเตะคุงน่ะทนทานกว่าชาวบ้านเป็นเท่าตัวเลยนะคะก็ถึงขนาดเป็นคู่มือกับทามะได้นี่นา
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ
หา
บอกไว้ก่อนนะว่าทุกครั้งที่ฮายาเตะแปลงร่างพลังจะเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยแถมฮายาเตะยังเหลือร่างแปลงอีก2ขั้นคงจะเข้าใจความหมายสินะ
เอ๊ะผมไม่ได้ถูกสร้างมาแบบนั้นนะครับ
เอ๊ะไม่มีเหรอ จริงๆเหรอ
ไม่ใช่เซอร์นะครับผมน่ะถึงจะทำหน้าแบบนั้นก็เถอะ
ถ้าหากมีปัญหากับความแข็งแกร่งและคุณสมบัติของฮายาเตะคุงแล้วก็ให้ลองทดสอบดูก็ได้นี่คะ
ทดสอบงั้นเหรอ
ค่ะ ถ้าเป็นคนที่ปกป้องคุณหนูได้จริงแล้วก็ต่อให้ต้องลงไปว่ายน้ำในสระน้ำมันดินที่กำลังระอุก็ข้ามไปได้ค่ะ
เอ๊ะ
มันก็จริงนะที่พ่อบ้านร่วงลงมาจากเหนือน่านฟ้า 2,000 เมตรก็ยังไม่เป็นอะไร
ฟังผมหน่อยครับ
ดีละงั้นฉันขอรับคำท้านั่น
เดี๋ยว แล้วความเห็นของผมล่ะ
ถ้างั้นก็รอสักครู่จะไปเตรียมการทดสอบเดี๋ยวนี้ล่ะครับ
จะธนูหรือปืนฆ่าศิลาก็มาเลย
ว่าแต่จะทดสอบยังไงก็ไม่รู้นะครับไม่เป็นไรแน่เหรอในหลายๆความหมายนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
เอ๊ะ
ถ้าเป็นฮายาเตะต้องทำอะไรได้บ้างและ
อ๋อ คือว่าคุณมาเรียครับ หรือว่าคุณหนูกำลังคาดหวังในตัวผมเหรอครับ
คาดหวังเหรอคะ เด็กคนนั้นเนี่ยเป็นคนขี้อายนะคะ ก็เลยไม่ค่อยจะยอมเปิดเผยความรู้สึกสักเท่าไหร่
เอ๊ะ
ยิ่งตอนที่ฮิเมงามิคุงไปแล้วด้วยเนี่ย แทบจะไม่หัวเราะเลยด้วยซ้ำ ที่ร่าเริงขนาดนั้นเนี่ยไม่ได้เห็นมานานแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ
คงดีใจน่าดูเลยมั้งคะ ที่เธอช่วยเอาไว้เนี่ย
ความรู้สึกที่ว่าเพื่อเงิน นั่นมันก็ยังมีอยู่บ้าง แต่ถ้าบอกว่าคาดหวังในตัวเราแล้วล่ะก็ เราก็อยากจะตอบแทนให้ได้อย่างที่เธอหวังไว้
ถ้างั้นคงเตรียมใจเอาไว้แล้วสินะนี่คือการทดสอบคุณสมบัติของเธอล่ะ
นี่มัน
<laughs>
นี่คือ
หุ่นยนต์ช่วยงานที่องค์กรภายใต้การบริหารงานของซันเซอิงสร้างขึ้นชื่อของมันคือเอทไงล่ะ
กำลังรอเลยครับคุณอายาสกิฮายาเตะ
คงไม่บอกให้ผมสู้กับเจ้านี่หรอกนะครับ
<laughs> อย่าพูดจาหยาบคายแบบนั้นสิ
ฮะ
<laughs> เขาคือหุ่นยนต์ช่วยงานแล้วก็คือสุดยอดพ่อบ้านที่เกิดมาเพื่อรับใช้ผู้เป็นนาย การทดสอบก็คือนายกับเอจะต้องใช้สิ่งของในห้องนี้เพื่อตัดสินว่าใครเป็นพ่อบ้านที่ยอดเยี่ยมกว่ากันอ้าวคุณหนู
เอ้ยจะว่ายังไงดีล่ะ เป็นหุ่นที่อุบาทจังเลยนะ
เย้ยแล้วกันอย่างน้อยก็เป็นหุ่นยนต์ช่วยงานที่ล้ำสมัยที่สุดเลยนะครับคุณหนู
ล้ำสมัยเหรอ เนี่ยนะ เฮ้ยถ้ามีหุ่นอัปลักษณ์แบบนี้มาช่วยงานแล้วก็คงอยากจะตายซะมากกว่า
เย้ย เย้ยแล้วกันมันโอ้
แหมแต่ถึงยังไงฮายาเตะก็ไม่มีทางแพ้หุ่นที่ดูยังไงก็เปลี่ยนรูปหรือว่ารวมร่างไม่ได้อยู่แล้วจริงมาก
มันก็
ถ้าอยากเห็นรูปร่างหรือเปลี่ยนรูปขนาดนั้นล่ะก็ฉันจะจับแกเปลี่ยนรูปซะดีไหมล่ะ
เอ๊ะ
เย้ยโอ้โห
ชิพลาดซะได้
อ๋ออ๋อ
แบบนี้ก็ดูเหมือนว่าเป็นหุ่นล้ำสมัยที่สมาธิสั้นจังเลยนะคะ
เออ เออเออบุ๋ม
แต่นี่ไม่ใช่เวลามาวิจารณ์นะครับรีบๆหยุดเจ้านี่สักทีสิครับ
<laughs> ถ้าลองโดนกระตุ้นสะร้อนแรงแบบนั้นไม่มีใครต้านฉันอยู่หรอกพวก
แกเนี่ยหุบปากไป
คุณคลาสคะ
จะว่าไปถ้าจะหยุดก็ต้องเปิดแผงควบคุมด้านหลังแล้วก็ใส่ password 1192
ฮายาเตะคุง ถ้าพังมันซะเดี๋ยวมันก็จะหยุดเองล่ะ
เฮ้ยไม่จะอะไรกันแล้ว
สุดท้ายก็อีหลอบนี้จนได้สินะครับ
ฮายาเตะ
ฮะ
ไง งะงะ
จริงสิเราต้องปกป้องคุณหนูเพราะเราน่ะจะเป็นพ่อบ้านของเธอคนนี้นี่นะ
งะ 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 ไงเง
เฮ้ยเฮ้ย
ย
เฮ้ย งั้นคราวเนี้ยจะเอาจริงบ้างแล้วนะครับคุณหนูไปทางนั้นก่อน ยา
อันหนึ่งอันสองอันสามพราม
เอ๊ะเจ้านี่มันช่วยงานจริงๆเหรอครับเนี่ย
ยิง
เฮ้ยหยอกไว้เฮ้ยอยู่เฮ้ย
คงเป็นระบบที่มีไว้คุ้มกันผู้หญิงที่อาศัยอยู่คนเดียวละมั้งน่ะ ใช่มาพันนี้น่ะ stalker โผล่เป็นดอกเห็ดเลย
ฟังดูแหลแถมแถสุดๆเลย
<laughs> ไอ้หนูอย่าคิดว่าจะหนีฉันไปได้ตลอดสิ
ฮายาเตะ
เฮ้ย จุ๋ยอะไรกัน
โอ้นั่นมันก๊อกน้ำนี่
อ๋อ โอ้แบบนี้นี่เองเครื่องจักรมักแพ้น้ำ
แล้วตอนจบใครจะทำความสะอาดกันคะเนี่ย
แล้วมันจะทำไมล่ะระบบกันน้ำของหุ่นยนต์ญี่ปุ่นเป็นที่หนึ่งของโลก
ตอนนี้ล่ะ เฮ้ย
จุ๋ยงา อ่ะเอ้ยคือนะนี่มัน
ใช่นี่เงินบริสุทธิ์ที่เป็นสื่อไฟฟ้าได้ดีกว่าสเตนเลส และที่เท้าของแกก็คือผมขนแกะที่ชุ่มน้ำแล้วก็นี่กระแสไฟฟ้า100 โวลต์ที่มีทุกครัวเรือน
โอ้โห
เดี๋ยวสิถ้าใช้ของแบบนั้นสภาพนี้นะแกจะโดนไฟช็อตไปด้วยนะ
ของงั้นมั้งแต่ว่าการเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องผู้เป็นนายน่ะสมเป็นงานของพ่อบ้านออกนี่ครับ
อ๋อ ฮายาเตะ
ถึงจะทำเท่แต่แกก็เป็นได้แค่ยาจกทั้งชาติละฟ้า
บัสเตอร์โคเรโด
อย่าพูดว่าโคเรเดอร์สิฟ้า
ถังขยะ และก็เด็กดีทุกคนอย่าเลียนแบบเด็ดขาดนะ
โอ้โห จุกเลย
จัดการได้ยอดเยี่ยมกว่าที่คิดอีกนะคะ
ยังกังขากับความสามารถของฮายาเตะอีกไหมล่ะ
เข้าใจแล้วครับงั้นจะยอมจ้างเอาไว้จนกว่ากระผมจะหาพ่อบ้านคนใหม่ได้กันแล้วกันนะครับคุณหนู
โอ้ย
เอาละครับพร้อมกับเสียงระฆังสิ้นปีเราจะพูดถึงปีใหม่ที่จะมาเยือนประเทศญี่ปุ่นไปพร้อมๆกันนะครับ ลาทีปีเก่าสวัสดีปีใหม่ขอให้ปีใหม่สำหรับทุกท่านเป็นปีที่ดีตลอดไปทั้งปีเลยนะครับ
ฮะ
รู้สึกตัวแล้วเหรอเป็นห่วงแทบแย่เลย
คุณหนู ฮะและผลการทดสอบพ่อบ้านล่ะครับ
<laughs> ก็ต้องผ่านอยู่แล้วสิ
ค่อยยังชั่ว แต่ว่าห้องนั้นน่ะพังยับเลยสินะครับ ขอโทษนะครับ
ช่างมันเถอะเรื่องแค่นั้นน่ะ
เอ๊ะ
ห้องนายยังมีอีกตั้งเยอะตั้งแยะนี่ แต่ว่าไม่มีใครมาแทนนายได้นี่นะ
คุณหนู
อ๋อ จะว่ายังไงดีล่ะฉันดีใจนะที่นายปกป้องน่ะเพราะงั้นคือว่า จากนี้ไปก็ ต้องฝากนายด้วยนะฮายาเตะ
ครับ เชื่อใจผมเถอะครับคุณหนู
ถึงปัญหาจะสูงเป็นภูเขา แต่ก็ดูเหมือนว่าคงอยู่ที่นี่ได้อีกนานแล้วนะคะ
จากวันนั้นผมก็สาบาน ว่าต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิต ผมก็จะปกป้องคุณหนูไว้ให้ได้ แล้วคุณที่อยู่ตรงนั้นน่ะตั้งใจฟังอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
แกก็ดันแพร่มไปตั้ง3 ตอนรวดแล้วไม่ใช่เหรอดูสิดอกซากุระร่วงหมดแล้วเห็นไหม
แล้วมันยังไงเล่า
เอามาต่อกันเลยครับ
ต่อก็ต่อเฮ้ย จากตอนหน้าไปจะเปลี่ยนเรื่องแล้วนะไอ้น้อง
ฉากตัดสินของการต่อสู้ครั้งเนี้ยที่โดนเลื่อนมาตั้งแต่ตอนที่1ในที่สุดมันก็จะจบตรงนี้ละ
ฮายาเตะ
เปลี่ยนเรื่องเซ
แล้วหนุ่มน้อยก็กลายเป็นเทพนิยายไม่สิเป็นพ่อบ้านต่างหากตอนหน้าจะเผชิญหน้ากับโรงเรียนขนาดยักษ์ครับ
もし僕の夢が君の心傷つけてたら、その想いはいつか僕がもらうよ。大切なものに震えながら駆けずり回って背負う痛みに日々は無意味に過ぎた。追いかけたままで追い越され続け、途方に暮れる風、君のどこに触れたらいいかも探した。守りたいよ君だけは強く、欲望の私から遠ざかって、いつか全て手に入れる、それが君と僕の夫婦。涙も全部預けるよ。
นายน่ะไม่ใช่นักเรียนของฮาคุโอนี่นะ แล้วเป็นใครล่ะฮะ
คือผม
อย่าตอนโหลดซะให้ยากเลย
ยังไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยอะ
ฮายาเตะคุงถูกดึงไปเอี่ยวกับเรื่องยุ่งๆอีกแล้วหรือเปล่าคะเนี่ย
ตอนหน้าพ่อบ้านประจันบานภารกิจครั้งแรกนี่สเน็คพูดไม่มีใครตอบเลยเปลี่ยน
อายาสกิคุงถ้าไม่เอาแต่ใจตัวเองสักหน่อยก็คว้าความสุขไม่ได้หรอกนะ
เธอเคยสัมผัสถึงคอสโมหรือเปล่าอ่ะ